คุณกันจอมพลังได้รับสายโทรศัพท์จากตำรวจที่ชุมพรครับบอกว่าให้ช่วยเหลือกรณีนี้หน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเครียดมากเลยเครียดเกี่ยวกับมรดกที่ดินแล้วเขาอ้างว่าถูกพี่ชายฮุบสมบัติและคนเดียวที่จะช่วยเขาได้คือคุณกันจอมพลังด้วยครับ
ช่วยผมด้วย ใครให้ใครช่วยนะ
ผมไม่ได้พูดเกินจริง
ค่ะ
ได้ยินเสียงไปแล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินแต่ลงมาเถอะสูงไปหวาดเสียว
เป็นเสาเหล็กโฆษณาสูงประมาณสัก30 เมตรอ่ะ
โอ้ย
นี่ครับอยู่บนนู่นเลยอ่ะ
ค่ะ กลัวก้าวพลาด
เนี่ยตำรวจก็พยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้นายเอกลงมาเถอะลงมาเถอะเป็นห่วงเนี่ยนะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรครับตะโกนบอกว่าอยากเจอคุณกันจอมพลังให้มาช่วยเหลือหน่อยตำรวจสภ.เมืองชุมพรก็เร่งติดต่อหาคุณกันครับแล้วก็ยังไม่หยุดเกลี้ยกล่อมนะก็พยายามจะเจรจาแล้วก็ให้เมียของเขาอ่ะ
ค่ะ
เมียของนายเอกมาช่วยเจรจาอีกแรงหนึ่งครับต่อมาเมียของผู้ก่อเหตุมาจริงๆครับมาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็โทรศัพท์คุยกับผัวนะทราบว่าผัวเธอเนี่ยเครียดเรื่องที่ดินมรดกอ้างว่าถูกพี่ชายให้เซ็นเอกสาร
ค่ะ โอ้ยคุณกายคุณบีคุณดูช็อตนี้น่าหวาดเสียวนะ
ค่ะ
คุยโทรศัพท์ด้วยนะข้อศอกนี่หนีบเหล็กไว้ข้างหนึ่งโอ้
ไม่แล้วจะบอกว่าเหล็กมันต้องร้อนมากเลยนะช่วงนี้อากาศมันร้อนน่ะกลางวันน่ะ
ร้อนๆ ใช่ เนี่ย
ค่ะ
แล้วนอกจากว่าเครียดเรื่องมรดกที่ดินแล้วอ่ะเขายังอ้างอีกว่ามีกลุ่มบุคคล 3-4 คนมาวนเวียนที่บ้านครับเขากลัวครอบครัวจะถูกทำร้ายก็เลยตัดสินใจปีนเสาเพราะเชื่อว่าคุณกันจอมพลังจะมาช่วยให้ความเป็นธรรมได้ครับ
อืม
แกมีพี่ชายใช่ไหม
มี
แล้วทะเลาะกันไหมกับพี่ชายอะปัญหาเรื่องมรดกเนี่ย
อันนี้ต้องถามเจ้าตัวผมก็ไม่รู้เครียดมาหลายอาทิตย์แล้วด้วย
แล้วตอนนี้ ใครที่ปองร้ายเขาพอจะทราบไหม
เขาอะต้องถามเขาเอง
เค
เนี่ยคือบางเรื่องเนี่ยคนเป็นเมียก็ไม่รู้นะแต่รู้ว่าผัวของฉันเนี่ยเครียดมากเลยนะครับทีนี้เมียของนายเอกก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะครับ
ค่ะ
ผัวก็ยังไม่ยอมลงมาครับต้องถึงมือคุณกันจอมพลังจริงๆครับ
จริงๆใช่ไหม
คุยโทรศัพท์กันเลย
ค่ะ
นะสุดท้ายจะเป็นยังไงไปฟังบางช่วงกันหน่อยครับ
ผมตายตรงนี้ลูกได้เห็นศพผมแน่
เดี๋ยวถ้าคุณเอกจะให้ผมช่วยเนี่ย ผมอะช่วยนะผมช่วยผมต้องช่วยคนเป็น ผมช่วยคนตายผมไม่รู้จะช่วยยังไง
ได้
คุณเอกถ้าคุณเอกลงมาผมช่วยใครที่ไหนก็ไม่กล้ายุ่ง เดี๋ยวผมหา safe house ให้เดี๋ยวผมจะมีที่หนึ่งของพม นะเขามี safe house ให้ อันนี้เขาจะไปในที่ที่มันเป็นความลับ
ได้ครับได้ครับ
คนอื่นนะคนอื่นไม่เหมือนผม
นี่ทุกเวลาเพื่อประชาชนเลยนะ
กินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่แต่คนเขาจะคลุ้มคลั่งเวลานี้อ่ะเขาต้องเกลี้ยกล่อมกันนะตอนนี้อ่ะ
กินข้าวยังไม่เสร็จเลย นี่นะก็การันตีความปลอดภัยเดี๋ยวผมมี safe house ให้ถ้าเกิดคุณเอกรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่ต้องห่วงผมจะช่วยเองที่สุดแล้วเป็นยังไงล่ะครับพี่เอก
ค่ะ
ค่ะ
ลงมาครับ
เอาลงมาแล้
ค่ะ
ว
หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จเนี่ยลงมาเลยนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าร่างกายค่อนข้างอิดโรยนะครับนะซึ่งอย่างที่บอกไปคือเขากังวลอยู่ว่ามีคนเนี่ยวางแผนมาฆ่าเขากังวลมากเลยเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะว่ายังไงกันแน่นะครับซึ่งประเด็นที่เป็นปัญหาคืออะไรแล้วทางออกของปัญหานี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้
ลงมาเถอะ
ตำรวจเองคุณกันจอมพลังเองก็จะให้ความช่วยเหลือหน่วยงานรัฐด้วยนะ
ค่ะค่ะ
คือลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับข่าวคนก็บอกว่าแหม คนก็จะออกไปพึ่งพาเอกชนพึ่งพาภาคประชาชนภาคประชาสังคมแต่จริงๆแล้วหน่วยงานรัฐเองเขาก็ทำงานกันอยู่นะครับ
ค่ะ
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 นะอย่างพม.เองก็ตามหรือหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะดังนั้นการช่วยเหลือคนช่วยเหลือประชาชนก็เป็นหน้าที่หลักโดยภาครัฐอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ